ใช้ชื่อว่าสยาม วชิ
ไม่ได้ทองเค้กไม่ยอมนะ
เจอกันเที่ยวในงานวันลอยกระทง ลูกไหว้พระ ร่วมบุญแน่ใจอนง ฝากรักหัวใจมั่นคงก่อนโฉมยงเข้าทุ่งจาก บางมายังไม่มีใคร โนรา สัญญาใจที่ว่าผู้คุณ สองเราเคย หนีไกลจากจร จากเคียงข้าง ลืมไร ลืมนาลืมยามลืมทุกอย่างที่เมืองชุมพร ตัดร้อน ที่นี้ยังเฝ้าวิงวอนกรมหลวงชุมพรให้เจ้ากลับมา คำสาบานหน้าหลวงพ่อ สิน จะมั่นในรักกลับมาเจอวันปีนี้ไม่มี เจ้าโบยิงหนีไกลจากจร จาก ที่นี้ยังเฝ้าวิงวอนกรมหลวงชุมพร ให้เจ้า
กรม พระครูสมุเจษฎาวราชโย และงานฉลองสมโภชองค์กฐิน และรวมไปถึงการฉลอง มหาบัณฑิต ของเจ้าวาดวัดหัวกรูด ในวันนี้ ลำดับนี้ถึงเวลา ในกำหนดการพิธีแล้ว และลำดับต่อจากนี้ขออาราธนาพระครูสมุเจษฎาวราชโย เจ้าวาดวัดหัวกรูดได้จุดธูปเทียน ที่เครื่องทองน้อย เพื่อเป็นการบูชาสักการะสักการะ
อานิจจาปะตัง นิรุจันติเตสังทุกขสมโมสุโข อา โอปาทวยธรรมิโน โอปาจิ วริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโต ชินังเปตานังอุปกัป ปิปเมวะสมิชตุ อัน อันวันตรายโย สุขียนเทียนทายุโกนภวันชันตุสัพพะรุนวันตรายโยสุขี เทวตุสัมปมัง วันตุเต ส่วนที
ก็ได้เป็น สำเร็จกิจ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายนิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ชามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อามะปันเต
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ มีพระบรมราชโองการประกาศณวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โปรดพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ พระ
วิปติปฏิภายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังปรูทมังคลัง วิปติปฏิภายะสัพพสัมปติยา สัพพโลกวินาสายะปริตังปรูทมังคลัง
สิริ ตาตาเตจัน เทวิมา เน ทิ ระเทจะคะเตตรุวนา เทเทวะเทวาชลทลาวิสเมยัคคันทัปนา คา ติทันตัง สันติเกยังมุนิวราวาจนังสาธาโว เม สุนัน ตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะ สัมปะโต ภวตุ สัมปมังคลังราคันตุสัมปเท
โอกาส ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดชุมพร อาจารย์พระครูบัณฑิตธรรมธาดา ท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองชุมพร พระครูศรีธรรมีเทพ และพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่าน นายกเทศมนตรีหาดทรายรี นางสกุลตลาไมตรีจิต ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำ นายพงษ์ธรเนื่องชุมพร และบรรดาท่านทั้งหลาย ที่ได้มาร่วม ในการบำเพ็ญบุญ ฉลอง ตราตั้ง พัดยศ พระฐานานุกรมที่ พระครู สมุ ของท่านพระครูสมุ เจษฎา วราสโย สำรวจให้เป็นวัดที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย เอามาเอารถยนต์ก็เก่าๆมา นั่งมาสองรูปกับท่านอาจารย์พระครูอรุณ ขึ้นที่นี่ไม่ได้ ถนนที่เข้ามาจากโน้นก็เป็นลูกรังทั้งนั้น มากระโดดโคลกเหลกมาเลย พอมาถึงถามโยมมาขึ้นได้ไหม โยมบอกพ่อหลวงขึ้นไม่ได้ต้องเดิน ตอนนั้นหนุ่มไม่เป็นไรเดินสบาย เดินจากเขาก็ขึ้นมาข้างบนนี่มีศาลานายกพงษ์ธรเนื่องชุมพร ตลอดจนถึงบรรดาท่านทั้งหลายที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ ให้ทุกท่านได้ประสบความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอ
เมื่อโยมพร้อมแล้วก็เท ครูสมุในฐานะ ของหลวงพ่อ พระเดชพระคุณพระเทพ และถวาย ถวายสักการะแด่หลวงพ่อพระครูบัณฑิตธรรมธาดารองเจ้าคณะจังหวัดชุมพร พระครูสมุเจษฎาตอนที่มาอยู่เมืองชุมพรก็เคยอยู่วัดเกาะแก้วดุษยารังสฤษดิ์ ได้มาพึ่งบารมีของ ตา และก็ถวายสักการะ พระครูศรีธรรมวิเทศด็อกเตอร์นะเจ้าคณะอำเภอเมืองชุมพร และถวายสักการะแด่พระอาจารย์พระครูศรีปริยัตยาภิมลด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอพะโต๊ะ ความเคารพ ถวาย สักการะแด่ พระอาจารย์พระครูพิจิตรพัฒนานุโยครองเจ้าคณะอำเภอเมืองชุมพรก็เคยทำงานเป็น เลขานุการของ และถวายสักการะแด่พระครูประหลัดสิริโชคสิริธรรม และก็ได้เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปากคลองด้วยก่อนที่จะมา จำ เด็กปั้น ของหลวงโชค คนขับรถของพระสงฆ์ที่ องค์สวด ให้พ่อ ไปขอ
พระเดชพระคุณ พระเทพวชิระปฏิภาณ เจ้าคณะจังหวัดชุมพร กราบเรียน พระครูบัณฑิตธรรมธาดา รองเจ้าคณะจังหวัดชุมพรที่เคารพอย่างสูงและพระเถรานุเถระทุกรูปที่เคารพ ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ในค่ำคืนวันนี้อาตมาภาพมีความปลื้มปิติยินดี ที่ได้มีโอกาส เจ้าคณะพระสังฆาธิการ มาร่วมพิธี ฉลองสมณศักดิ์พัดยศ พระครูฐานานุกรมที่พระครูสมุขของอาตมาภาพ และฉลองปริญญาบัตรและฉลอง สมโภชกฐินในค่ำคืนวันนี้ อาตมาภาพเจริญพรขอบใจ ญาติโยมทั้งหลาย ทั้งเป็นญาติฝ่ายพ่อ ญาติฝ่ายแม่ ซึ่งอาศัยอยู่ในตำบล บางหมากบ้านบางผาบ้านดอนใหญ่บ้านดอนรวกบ้านคอเตี้ยทั้งหลายที่มาในค่ำคืนวันนี้ และญาติโยมที่อุปถัมภ์ อาตมา ข้างวัดรอบวัดไม่ว่าจะเป็นหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกตำบลปากน้ำและหมู่สองตำบลหาดไซรีหรือหมู่อื่นๆที่เคยมาทำบุญในวัดนี้ เหมือนพระเดชพระคุณกล่าวไว้ว่า คำว่าประกาศคือสำเร็จ อาตมาภาพเป็นผู้ที่ชอบในการศึกษา ชอบเรียนหนังสือ จึงได้เรียนหนังสือ ในชีวิตเป็นฆราวาส เรียนจบแค่ม สาม อยากจะเรียนต่อให้สูงสูง แต่บิดามารดา ยากจน ไม่มีเงินส่งให้ลูกเรียน อาตมามีความฝันตั้งแต่เด็กๆว่าอยากจะเรียนจบสูงสูง อยากจะเป็นครู แต่ไม่มีโอกาสเพราะฐานะทางบ้านยากจน ดังนั้นเมื่อบวชเป็นภิกษุ ก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียนนักธรรมชั้นตรีตั้งแต่พรรษาแรก
ซึ่งในครั้งนั้นอาตมาภาพก็ได้อาศัยใบบุญ ของพระอาจารย์พระครูสิริวชิระวงศ์ รองเจ้าคณะอำเภอปะทิวเจ้าวาดวัดมะปะริซึ่งนั่งอยู่รูปที่สองบนอาสนะสงฆ์ท่านก็เป็นผู้มีเมตตา เป็นผู้อุปการะแก่อาตมาภาพเช่นกันนะก็คือพระอาจารย์รูปหนึ่งที่อาตมาภาพเคารพนับถือ ดังนั้น การศึกษาหรือการทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีความมุ่งมั่นมีความอดทนถึงจะเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน เมื่อเราอยากเป็นเราอยากได้ในสิ่งที่ ได้มาแล้วมันเป็นความรู้แก่ตัวเราเราต้องอดทนอดกลั้น ถ้าเราไม่มีความอดทนอดกลั้นความสำเร็จก็จะไม่เกิดแก่ตัวเราได้ และก็ขอเจริญพร โยมด็อกเตอร์พรวิเชษฐ์เก่งหนคนนี้เนี่ยเป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ของอาตมาภาพ เป็นที่ปรึกษา อดีตสจ ชุมพร อดีตสจเนี่ย เป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์แกเป็นอาจารย์สอนในมอหาดใหญ่หรือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แต่ตอนนี้แก ไม่ได้สอนแล้วแกก็มาทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่บ้านคือทำสวนท่านก็เป็นผู้มีเมตตาคอยแนะนำคอยบอกคอยเตือนไม่ว่าจะทำวิทยานิพนธ์บทหนึ่งบทสามบทสี่บทห้าก็แล้วแต่เป็นเน้นหนักเลยลงอาตมาก็ปวดหัวแต่ก็ผ่านมาได้นะผ่านมาได้เพราะท่านเป็นอาจารย์ผู้บรรยายผู้แนะนำดังนั้นค่ำคืนนี้อาตมาภาพก็ขอเวลาไม่มากขอญาติโยมทุกท่านเดินทางกลับบ้าน โดย สวัสดิภาพและคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบด้วยด้วยธรรมแล้วขอให้โยมทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับเคหสถานบ้านเรือนขอให้โชคดีและนอนหลับฝันดีมีความสุขทุกๆท่านเทอญ
ถาวาริวหา อิตังปฏิ สัพเพ โปราโส ยะ
ยุโกภวะ ภิวันตนาทิเลส
ครับและสำหรับในวันพรุ่งนี้นั้นนะครับหาพันโทครับผม ก็คือท่านบุญศรีสุขพลนะครับรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำทานประธานนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับในวันพรุ่งนี้ ขอเรียนเชิญครับเวลาสิบนาฬิกาครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ประโยชน์ในธุรการต่างๆ
ท่านพระครูสมุเจษฎา วะอลาตโย ท่านเป็นพระของฆราวาส คือความดีที่ล้ำค่า ยอมบวชกาจึงทุ่มเทใจ